เรียนประธานรัฐสภาที่เคารพนะครับ ผมณัฐพล โตวิจักษณ์ชัยกุลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลเชียงใหม่เขต3สันกำแพงแม่ออนดอยสะเก็ดครับในฐานะสมาชิกรัฐสภา ก่อนอื่นต้องบอกเลยนะครับว่านี่เป็นจังหวะอันดีนะครับที่ท่านนายกรัฐมนตรีและท่านรัฐมนตรีท่องเที่ยวและกีฬาอยู่ตรงนี้นะครับเพราะว่าผมกำลังจะอภิปรายถึงนโยบายการท่องเที่ยวของรัฐบาลใหม่ครับผมมีเหตุผลอยู่2ประการนะครับที่จะอภิปรายครับเหตุผลประการแรกผมเป็นผู้แทนราษฎรจากจังหวัดเชียงใหม่ครับซึ่งทุกท่านในห้องนี้ก็ทราบกันดีนะครับว่าเชียงใหม่เป็นเมืองท่องเที่ยวที่มีความสำคัญ จากข้อเท็จจริงนะครับท่านประธาน รายได้จากการท่องเที่ยวถือเป็นแหล่งรายได้สำคัญของจังหวัดเชียงใหม่ย้อนไปในปี 2562 ก่อนโควิดนะครับเชียงใหม่มีรายได้จากการท่องเที่ยวอยู่ที่ 110,000 ล้านบาทคิดเป็นประมาณเกือบครึ่งหนึ่งของรายได้ทั้งจังหวัด แต่ก็อย่างที่เราทราบกันครับ 2-3 ปีที่เกิดโควิดรายได้ตรงนี้มันขาดหายไปครับ ย้อนกลับมาในปี 2565 ปีที่ผ่านมาครับแม้การท่องเที่ยวจะยังไม่ฟื้นคืนอย่างเต็มตัวแต่รายได้จากการท่องเที่ยวที่อยู่ในจังหวัดเชียงใหม่ก็มีประมาณ 60,000 ล้านบาทหรือคิดเป็น1 ใน 3 ของรายได้ทั้งจังหวัดนี่เป็นเหตุผลประการแรกครับ เหตุผลประการที่2ครับก็เพราะว่าผมได้ติดตามข่าวสารของท่านนายกรัฐมนตรีอย่างใกล้ชิดครับ เห็นท่านให้ความสำคัญกับการท่องเที่ยวของประเทศไทยมากๆเห็นท่านเข้าพบหลายหน่วยงานหลายองค์กรที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวนะครับท่านเคยพูดไว้ด้วยครับว่าการท่องเที่ยวจะเป็นควิกวินที่จะฟื้นคืนเศรษฐกิจให้กับประเทศไทย ท่านเคยพูดไว้นะครับว่าท่านจะสร้างสนามบินเชียงใหม่แห่งที่2สนามบินภูเก็ตแห่งใหม่และเมื่อสักครู่สรุปว่าท่านพูดว่าวีซ่าฟรีนะครับและเดี๋ยวผมจะอภิปรายต่อไปนะครับ ท่านในถ้อยแถลงของท่านท่านบอกจะเปลี่ยนประเทศไทยให้เป็น wellness destination และในถ้อยแถลงของท่านเองก็บอกว่าท่านจะเปลี่ยนประเทศไทยให้เป็นสถานที่เป็นปลายทางของการจัดงานสำคัญสำคัญของโลกนะครับผมเองรู้สึกดีใจนะครับที่ท่านนายกให้ความสำคัญกับการท่องเที่ยว ของประเทศขนาดนี้นะครับแต่ในความดีใจครับก็มีความกังวลใจอยู่ครับว่านโยบายการท่องเที่ยวที่ท่านได้คิดมานั้นท่านคิดถูกแล้วจริงหรือไม่ ประเด็นแรกนะครับที่ผมจะถามกับท่านนายกนะครับ ก็เป็นประเด็นเมื่อสักครู่ที่ท่านได้เพิ่งชี้แจงไปนะครับคือรายได้จากการท่องเที่ยว3ล้านล้านบาทต่อปีครับตอนแรกผมตั้งใจจะถามท่านว่า3ล้านล้านบาทนั้นเป็น3ล้านล้านล้านของปี 2566 หรือเป็น3ล้านล้านในช่วงที่ท่านบริหารแต่ท่านก็ได้ชี้แจงเมื่อสักครู่นะครับว่าประเทศไทยจะมีรายได้จากการท่องเที่ยว3ล้านล้านบาทต่อปีเป็นเป้าหมายของท่านทีนี้ผมก็ต้องถามท่านอยู่ดีครับเพราะว่าถ้าท่านย้อนดูสถิตินะครับตอนปี 2562 นะครับตอนนั้นประเทศไทยมีรายได้ทะลุ3ล้านล้านบาทไปแล้วนะครับทั้งที่ในขณะนั้นเราไม่ได้มีสนามบินใหม่เราไม่ได้มีเมกะโปรเจกต์ใหม่ๆอย่างที่ท่านพูดว่าท่านกำลังจะทำนะครับ และก็ไม่แน่ใจนะครับว่าท่านได้หารือกับพรรคร่วมรัฐบาลของท่านแล้วหรือยัง เพราะถ้าย้อนกลับไปนะครับพรรคร่วมของท่านพรรคหนึ่งก็เคยหาเสียงไว้ว่าประเทศไทยจะมีรายได้จากการท่องเที่ยว6ล้านล้านบาทและอีกพรรคหนึ่งก็บอกว่าประเทศไทยสามารถมีรายได้จากการท่องเที่ยวได้ที่5ล้านล้านบาท ก็เป็นประเด็นที่ผมขอความชัดเจนจากท่านนายกนะครับว่าสรุปแล้วเป้าหมาย3ล้านล้านบาทนี้ท่านคิดถูกแล้วใช่ไหมครับหรือว่าท่านคิดผิด แล้วเมื่อพอผมได้ไล่เรียงดูนโยบายในถ้อยแถลงของท่านนะครับยิ่งอ่านยิ่งฟังที่ท่านได้แถลงเมื่อเช้าก็ยิ่งย้อนคำถามนะครับว่าทั้งหมดนี้ท่านคิดถูกและจริงใช่หรือไม่นะครับนโยบายแรกครับคือนโยบายที่ท่าน จะทำให้ประเทศไทยเป็นที่หมายปลายทางแห่งการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพและการแพทย์ Wellness Destination ครับซึ่งแน่นอนครับว่าหนึ่งจังหวัดที่เป็นจังหวัดเป้าหมายก็คือจังหวัดเชียงใหม่ ผมขอถามท่านตรงๆเลยนะครับในฐานะคนเชียงใหม่ ท่านจะทำจังหวัดเชียงใหม่ให้เป็น Wellness Destination ได้อย่างไร หากปัญหาฝุ่น PM 2.5 ที่เกิดขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเป็นระยะเวลา 10 ปียังไม่ได้รับการแก้ไขนะครับ หากท่านโฆษณาสิ่งนี้ออกไปชาวต่างชาตินักท่องเที่ยวที่ไหนเขาจะเชื่อครับ นอกจากนี้นะครับ การที่เชียงใหม่หรือประเทศไทยเองจะกลายเป็น Wellness Destination ได้นั่นหมายความว่าอะไรครับ นั่นหมายความว่าเราต้องมีบุคลากรทางการแพทย์บุคลากรด้านสาธารณสุขอย่างเพียงพอนะครับ คำถามของผมครับ แล้วทุกวันนี้เรามีหมอเรามีพยาบาลในโรงพยาบาลรัฐเพียงพอแล้วหรือยังครับ คนไทยเองนะครับยังต้องต่อคิวเพื่อรอรับการบริการโรงพยาบาลดีๆยังอยู่ไกลบ้านรายได้ก็โตไม่ทันกับค่ารักษา แต่นโยบาย Wellness Tourism ที่ท่านจะทำ มันจะไม่ยิ่งเป็นการซ้ำเติมระบบสาธารณสุขของไทยหรอครับโดยการให้เอกชนดึงคนออกจากระบบเพื่อไปให้บริการกับชาวต่างชาติ นโยบายแบบนี้ มันเป็นนโยบายที่เน้นให้บริการชาวต่างชาติแต่ไม่เน้นแก้ปัญหาให้คนในชาติเลยนะครับ นโยบายการท่องเที่ยวที่2ที่ท่านบอกไว้นะครับในถ้อยแถลงคือการทำให้ประเทศไทยเป็น Hub of Event นะครับโดยท่านจะยกระดับประเทศไทยให้เป็นสถานที่เป้าหมายของการจัดงานอีเวนต์สำคัญสำคัญระดับโลกจะให้ประเทศไทยเป็นประเทศชั้นนำของการท่องเที่ยวรูปแบบไมซ์ในระดับภูมิภาคอาเซียน ผมต้องยอมรับนะครับว่าธุรกิจไมซ์กำลังเติบโตนะครับในหลายๆประเทศในหลายๆภูมิภาคแล้วก็เป็นอีกธุรกิจหนึ่งครับที่สามารถนำเม็ดเงินมาได้จริงๆแต่ปัญหาที่ผ่านมาคืออะไรครับ รายได้ที่สร้างจากไมซ์มันไม่เคยถูกกระจายไปไหนครับ มันมักจะกระจุกอยู่กับผู้ที่ได้รับเงินทุนเดิมๆกระจุกอยู่กับผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในการจัดงานเดิมๆคนหักหัวคิวเดิมๆแล้วเมื่อจัดงานทีไรก็จัดอยู่ที่สถานที่เดิมๆครับ ซึ่งหากท่านไม่แก้ไขปัญหาการผูกขาดตรงนี้นะครับถ้าท่านไม่แก้การกระจุกตัวของสถานที่ไม่เปิดกว้างให้จังหวัดอื่นให้อำเภออื่นให้ผู้ประมูลหน้าใหม่ให้ผู้จัดงานหน้าใหม่ได้ประโยชน์จากตรงนี้นะครับสุดท้ายนะครับนโยบายนี้ก็เป็นเพียงแค่นโยบายที่มุ่งหารายได้ในภาพรวม แต่ไม่ได้เน้นการกระจายรายได้อย่างทั่วถึงใดๆเลย แล้วก็ขอฝากไปถึงท่านรัฐมนตรีท่องเที่ยวและกีฬานะครับไหนๆท่านก็นั่งอยู่นี้แล้วเราอยากจะทำให้ประเทศเราเป็น Hub of Event นะครับก็ขออย่าให้เกิดเหตุการณ์แบบคอนเสิร์ต Blackpink เมื่อต้นปีนะครับคอนเสิร์ตจัดปี 2023 นะครับแต่ภาพถ่ายหน้าสนามกีฬามันดูเป็นคอนเสิร์ตย้อนยุคไป 1988 นะครับแล้วก็อย่าให้เกิดสนามฝนตกจนน้ำท่วมขังสนามราชมังนะครับ ทีมนักเตะระดับโลกเขาต้องยกเลิกการแข่งขันนะครับก็ใครไม่อายคนไทยอายชาวโลกเขานะครับ ส่วนนโยบายที่3นะครับ ก็เป็นนโยบายที่หนักใจที่สุดคือนโยบายฟรีวีซ่าหรือวีซ่าฟรีเนี่ยแหละครับตอนแรกที่หนักใจก็เพราะว่าในถ้อยแถลงนโยบายฉบับสีน้ำเงินเนี่ยนะครับใช้คำว่าฟรีวีซ่าที่หมายความว่านักท่องเที่ยวที่เข้าสู่ประเทศไทยต้องขอวีซ่าแต่ได้รับการยกเว้นค่าธรรมเนียม แล้วก็ ท่านนายกรัฐมนตรีได้เพิ่งชี้แจงไปเมื่อสักครู่ซึ่งก็ตรงกับที่ท่านเคยชี้แจงผ่านสื่อต่างๆนะครับว่าจริงๆแล้วนโยบายที่ท่านตั้งใจจะทำคือวีซ่าฟรี ที่หมายความว่าไม่ต้องขอวีซ่าเลย ก็อันนี้ถือว่าท่านได้ยืนยันกับที่ประชุมรัฐสภาแล้วผมก็ไม่ขอถามซ้ำนะครับว่าสรุปเป็นวีซ่าฟรีไม่ต้องขอวีซ่าเลยนะครับอย่างไรก็ดีครับ ที่หนักใจก็ยังมีเรื่องให้หนักใจอยู่ก็คือการที่ท่านให้ความสำคัญกับนักท่องเที่ยวชาวจีนเป็นพิเศษครับ ท่านทราบไหมครับว่าทุกวันนี้เมืองท่องเที่ยวอย่างกรุงเทพ เชียงใหม่ ภูเก็ตหลายๆพื้นที่ในประเทศไทยกำลังถูกขนานนามว่าเป็นมณฑลไทกัวนะครับ หลายปีที่ผ่านมาครับแน่นอนว่าการท่องเที่ยวของประเทศไทยเราพึ่งพานักท่องเที่ยวจีนครับ แต่ในอดีตนักท่องเที่ยวจีนมาประเทศไทยเพราะอะไรครับ เขาอยากมาสัมผัสเชียงใหม่ที่เป็นเชียงใหม่ เขาอยากไปเที่ยวปายที่เป็นปายเขาอยากไปภูเก็ตที่เป็นภูเก็ตเขาอยากมาประเทศไทยเพราะเขาอยากสัมผัสความเป็นไทย มันคงไม่มีนักท่องเที่ยวที่ไหนนะครับที่เดินทางออกจากประเทศตัวเองเพื่อไปเที่ยวอีกประเทศหนึ่งแต่สถานที่ท่องเที่ยวร้านค้าในประเทศนั้นเป็นเหมือนกับบ้านตัวเอง การที่ทุนจีนรุกล้ำเข้ามาประกอบธุรกิจท่องเที่ยวในไทยนะครับเราเสียอะไรไปบ้างครับ อย่างแรกที่เราเสียนะครับเราเสียอาชีพมัคคุเทศก์ไทยไปครับ ปัญหาไกด์เถื่อน ปัญหาธุรกิจนำเที่ยวเถื่อน เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่ครับ เราได้ยินข่าวมาโดยตลอด ตัวผมเองเคยพบกับพ่อแม่พี่น้องที่ประกอบอาชีพมัคคุเทศก์ถูกกฎหมายที่เชียงใหม่นะครับ พวกเขาเล่าให้ฟังว่า ก่อนโควิดเขาก็ถูกแย่งงาน ถูกขายตัดราคา ถูกแย่งลูกค้า พอโควิดมาแน่นอนครับ ตกงานรายได้เป็นศูนย์ จนถึงทุกวันนี้นะครับ หลายคนก็ยังมีชีวิตที่ลุ่มลุ่มดอนดอน แต่สิ่งที่เสียหายมากกว่านี้คืออะไรรู้ไหมครับ คือประเทศไทยคือจังหวัดอย่างเชียงใหม่ คือหลาย ๆ พื้นที่เราเสียโอกาสที่เราจะได้นำเสนอวัฒนธรรมอันหลากหลายของเราให้นักท่องเที่ยวเขาได้เห็น เราเสียโอกาสที่จะทำให้พื้นที่เล็ก ๆ ที่อยู่ห่างไกลออกไปได้เป็นที่รู้จักของชาวโลก เราเสียโอกาส ที่เราจะได้กระจายรายได้ไปยังร้านค้าเล็ก ๆ ชุมชนเล็ก ๆ เหล่านี้ สาเหตุที่เราเสียมันไป เพราะเรื่องแบบนี้ไกด์เถื่อน ไกด์ต่างชาติไม่มีทางรู้ครับ มีแค่ไกด์คนไทยไกด์ท้องถิ่นเท่านั้นที่เขารู้ อย่างที่สองที่เราเสียครับ คือเราเสียโอกาสที่คนไทยจะได้เป็นเจ้าของธุรกิจธุรกิจหนึ่ง ผมเชื่อนะครับ คนที่อาศัยอยู่ในจังหวัดอย่างเชียงใหม่ ภูเก็ต จังหวัดอื่น ๆ ที่ไม่ได้มีบริษัทห้างร้านใหญ่โต จังหวัดที่ไม่ได้มีโอกาสในการหางานเท่ากรุงเทพ การจะได้ประกอบธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งโดยใช้ประโยชน์จากการท่องเที่ยว มันแทบจะเป็นทางเลือกเดียวที่คนคนหนึ่งจะทำได้นะครับ ลำพังนะครับ แค่จะหาเงินทุนมาเปิดร้าน มาเปลี่ยนบ้านเปลี่ยนตึกเก่าให้เป็นที่พักรับนักท่องเที่ยวก็เป็นเรื่องยากแล้ว ต้องแข่งขันกับโรงแรมใหญ่ อันนั้นเป็นเรื่องธรรมชาติ พอเห็นคนจีนกลับมา แต่ดันไม่ได้มาใช้บริการที่เรา ก็เสียประโยชน์ เห็นนักท่องเที่ยวจีนเริ่มกลับมามากขึ้น เจ็บใจกว่านั้นครับ นักท่องเที่ยวจีนไปเสียเงินให้คนจีนด้วยกันเอง มีหนำซ้ำครับ พอเปิดกิจการได้แล้ว ก็ต้องไปขอใบอนุญาตนั่นนู่นนี่ ใบนั้นก็ติดข้อกฎหมายตรงนั้น ใบนั้นไม่ผ่านหลักเกณฑ์ตรงนี้ กิจการแบบนี้ยังไม่มีกฎหมายรับรอง สุดท้ายครับ เราจะทำมาค้าขายโดยไม่ให้มีใครมายุ่ง เราต้องเสียอะไรครับ ค่าเหนื่อย ค่าน้ำ เงินใต้โต๊ะ และเมื่อพูดถึงโรงแรมที่พักนะครับ ผมคิดว่าปัญหาการท่องเที่ยวเร่งด่วนที่ท่านควรจะเร่งทำนะครับ คือปัญหาการให้ใบอนุญาตประกอบกิจการที่พักครับ ท่านทราบไหมครับ ทุกวันนี้ มีโรงแรมที่พักกว่า 80,000 แห่งทั่วประเทศไทยที่ขายบนเว็บไซต์นะครับ แต่มีแค่ 15,000 แห่งเท่านั้นที่ได้ใบรับรองได้ใบอนุญาต ถามว่า อีก 60,000 กว่าแห่งที่เหลือ เขาอยากได้ใบอนุญาตไหมครับ เขาอยากได้ครับ แต่สิ่งที่กีดกันเขาอยู่คือกฎหมายที่ล้าหลัง กฎหมายที่ตามไม่ทัน กฎหมายที่ตามไม่ทันรูปแบบของที่พักที่มันมีหลายรูปแบบมากขึ้นในปัจจุบัน เมื่อไม่มีใบอนุญาตก็ไม่สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ เมื่อเป็นกิจการที่ไม่ได้รับรองโดยกฎหมาย วันหน้าหากเกิดวิกฤตอีกก็ไม่อาจได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐ ในมุมของผู้เข้าพักก็เช่นกันนะครับ ท่านเคยเห็นข่าวนักท่องเที่ยวจองที่พักผ่านเว็บไซต์ แต่พอไปเช็คอินแล้วที่พักไม่ตรงปกไหมครับ นี่แหละครับคือปัญหาเร่งด่วนที่ท่านควรแก้ มันคงจะดีนะครับ ถ้าใบอนุญาตต่างๆในประเทศเรานี้ เราไปขออนุญาตวันนี้ แต่ใบได้ตั้งแต่เมื่อวาน กลับมาที่ทุนจีนนะครับผม ทุนจีนที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวมีอะไรครับ รถบัสทุนจีน รถเช่าทุนจีน สถานที่ท่องเที่ยวทุนจีน ร้านขายของที่ระลึกทุนจีน ร้านนวดร้านสปาทุนจีน และไม่แน่นะครับ อาจจะมีวัดไทยที่เป็นทุนจีนก็ได้นะครับ อันนั้นเป็นเพียงแค่ทุนจีนที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยว ยังมีทุนจีน ทั่วไปที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวอีก ผมยกตัวอย่างนะครับ หลายอำเภอที่เชียงใหม่นะครับ สันกำแพง อำเภอสันทราย อำเภอหางดง มี community จีนขนาดใหญ่ มีสนามไดร์ฟกอล์ฟ ร้านอาหาร ร้านกาแฟ มินิมาร์ท กิจการขนส่งโลจิสติก มีหมู่บ้านคนจีน โครงการใหญ่หลายโครงการ และยังมีโรงเรียนสำหรับลูกหลานคนจีนด้วยนะครับ กิจการเหล่านี้ล้วนเกิดจากทุนจีนนะครับ อาจเรียกได้ว่า จีนทำจีนใช้ แต่ที่เจ็บใจคืออะไรรู้ไหมครับ คนไทยก็ต้องจ่ายให้คนจีนเหล่านี้ด้วยเหมือนกัน อันนี้ยังไม่รวมจีนสีเทานะครับ จีนสีเทาเราทราบกันดีครับ ปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ทำร้านเหล้าผับบาร์เถื่อน ลักลอบใช้แรงงานผิดกฎหมาย เปิดบ่อนการพนันออฟไลน์ออนไลน์ ก็เป็นข่าวมีให้เห็นทุกวัน มีผู้เสียหายทุกวันนะครับ ประเด็นของผมอยู่ตรงนี้ครับ ที่ผ่านมาเราไม่มีฟรีวีซ่าหรือวีซ่าฟรีนะครับ แต่ทุนต่างชาติ ทุนจีนก็ใส่ช่องว่างทางกฎหมาย ใช้วีซ่าผิดประเภท ใช้นอมินีคนไทยเข้ามาทำมาหากินในบ้านเรา และเมื่อเป็นแบบนี้ครับ ท่านคิดถูกแล้วจริงๆใช่ไหมครับว่านโยบายวีซ่าฟรีหรือฟรีวีซ่าของท่านจะไม่ซ้ำเติมปัญหาเดิม เพิ่มเติมปัญหาใหม่ เพราะมิเช่นนั้นนะครับ นโยบายที่ท่านตั้งใจอยากจะเพิ่มเงินเข้ากระเป๋าคนไทย แต่ท่านไม่รู้ว่าท่านจะจัดการกับทุนต่างชาติอย่างไร มันจะกลายเป็นนโยบายที่ท่านเติมเงินเพื่อใครก็ไม่รู้นะครับ และมาถึง นโยบายที่ผมต้องการถามท่านนายกมากที่สุดเลยครับ คือเรื่องสนามบินแห่งใหม่ที่ท่านพูดว่าท่านจะสร้างครับ สำหรับคนเชียงใหม่อย่างผม เรื่องสนามบินเชียงใหม่แห่งที่2ก็ไม่ได้เป็นเรื่องใหม่นะครับ เพราะโครงการนี้มีมาตั้งแต่สมัยรัฐบาลที่แล้ว โครงการนี้สนามบินแห่งที่2จะสร้างอยู่บริเวณระหว่างอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่และอำเภอบ้านธิจังหวัดลำพูน เหตุผลที่สร้างนะตอนนั้นก็เป็นเพราะว่าจำนวนนักท่องเที่ยวที่เพิ่มสูงขึ้นปีละ 10% จนทำให้สนามบินเชียงใหม่แห่งเดิมไม่สามารถรองรับผู้โดยสารได้เพียงพอ แต่ก็เป็นเพราะโควิดครับ โครงการนี้จึงถูกพับไป จนกระทั่งได้เห็นข่าวท่านนายกนะครับพูดว่าท่านจะสร้างสนามบินเชียงใหม่แห่งที่2ก็พ่อแม่พี่น้องชาวเชียงใหม่ลำพูนตัวผมเองด้วยก็ตื่นเต้นกับสิ่งที่ท่านพูดนะครับ แต่มีข้อมูลบางประการครับที่ต้องถามเช็คกับท่านนายกว่าท่านทราบหรือไม่ครับว่าในวันที่ 24 สิงหาคมวันเดียวกันกับที่มีข่าวว่าท่านพูดว่าท่านจะสร้างสนามบิน แห่งใหม่ ในวันนั้นเองครับสนามบินท่าอากาศยานเชียงใหม่ ทางท่าอากาศยานเองก็ประกาศนะครับว่าทางสนามบินมีแผนที่จะขยายสนามบินเดิมให้รองรับนักท่องเที่ยวได้มากขึ้น จาก 8 ล้านคนเป็น 16 ล้านคนในปี 2572 และจาก 16 ล้านคนเป็น 20 ล้านคนในปี 2576 นอกจากสนามบินเชียงใหม่แห่งที่ 2 ตามข่าวเลยท่านก็พูดว่าท่านจะสร้างสนามบินภูเก็ตแห่งใหม่เช่นกัน ซึ่งก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าท่านทราบหรือไม่ว่าสนามบินภูเก็ตเองก็มีแผนที่จะขยายสนามบินเดิมให้รองรับผู้โดยสารได้มากขึ้นจาก 12 ล้านคนเป็น 18 ล้านคนในปี 2570 ผมไม่รู้สึกแปลกใจนะครับกับโครงการเมกะโปรเจกต์ที่เป็นตามสไตล์ของรัฐบาลที่คิดใหญ่นะครับ แต่สิ่งที่ผมกังวลครับคือท่านเน้นลงทุนใหญ่เพื่อดึงเม็ดเงินใหญ่นะครับแต่ในถ้อยแถลงนโยบายของท่านก็ไม่มีข้อใดที่จะระบุอย่างชัดเจนนะครับว่าท่านจะเปลี่ยนเม็ดเงินนั้นมาเป็นสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานดีๆให้กับประชาชนได้อย่างไร มันจะมีประโยชน์อะไรครับถ้าเรามีเที่ยวบินจำนวนมากบินเข้าสู่เชียงใหม่ แต่เชียงใหม่ไม่สามารถสร้างระบบขนส่งสาธารณะดีๆให้คนเชียงใหม่ได้ มันจะมีประโยชน์อะไรครับถ้าเรามีนักท่องเที่ยวจำนวนมากเดินทางเข้าสู่เชียงใหม่ แต่ความสามารถในการจัดการเมืองของเชียงใหม่ยังไม่พร้อมงบประมาณของเชียงใหม่อาจจะไม่พอกับปัญหาเช่นปัญหาขยะปัญหารถติดที่จะเพิ่มมากขึ้นในวันหน้า มันจะมีประโยชน์อะไรครับกับการท่องเที่ยวที่เข้ามา และทำให้ราคาที่ดินสูงขึ้น ค่าเช่าสูงขึ้นข้าวของแพงขึ้น แต่ประชาชนคนไทยทุกวันนี้แค่ผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนหนี้ก็แทบจะไม่ไหวแล้วนะครับ แล้วมันจะมีประโยชน์อะไรครับกับรายได้จากการท่องเที่ยวที่จะเข้ามา แต่ค่าแรงและเงินเดือนของคนเชียงใหม่ทุกวันนี้ยังต่ำเตี้ยเท่าเดิม แน่นอนนะครับข่าวการลงทุนขนาดใหญ่ อย่างการสร้างสนามบินใหม่มันทำให้ประชาชนรู้สึกว้าวครับ แต่ความตื่นเต้นนั้นมันหายไปนะครับ เพราะเมื่อเช้าได้อ่านถ้อยแถลงของท่าน ซึ่งในถ้อยแถลงนโยบายของท่านระบุเพียงแค่ว่า รัฐบาลจะปรับปรุงสนามบินและจัดการเที่ยวบินของสนามบินทั่วประเทศให้มีประสิทธิภาพ ย้ำนะครับมีแค่คำว่าปรับปรุงแต่ไม่มีคำว่าสร้าง ดังนั้นนะครับตรงนี้เองครับ ก็ขอความชัดเจนจากท่านนายกนะครับหากท่านจะได้ลุกชี้แจงในโอกาสต่อไปนะครับว่าสรุปแล้วท่านจะปรับปรุง หรือท่านจะสร้าง หรือท่านจะทั้งสร้างและทั้งปรับปรุง ขอให้ท่านตอบให้ชัดนะครับเพราะเรื่องนี้ไม่ใช่แค่ผมที่รอคำตอบนะครับ พ่อแม่พี่น้องที่เชียงใหม่ลำพูนภูเก็ตพังงารอคอยคำตอบนี้อยู่ รวมถึงพี่น้องจากชายแดนใต้ครับเขาฝากความเป็นห่วงมาว่า กลัวว่าสนามบินใหม่จะกลายเป็นแบบสนามบินเบตงนะครับที่ทุกวันนี้ฉายาของสนามบินเบตงคือสถานที่ถ่ายรูปเซลฟี่ ผมมีอีกเรื่องหนึ่งครับเรื่องเล็กๆที่อยากจะสื่อสารไปผ่านท่านประธานรัฐสภาสู่ท่านนายกโดยตรงเลยนะครับเป็นเรื่องหนึ่งที่ผมรู้สึกเสียดายครับ ที่อำเภอสันกำแพงนะครับมีศูนย์จำหน่ายสินค้า OTOP ซึ่งท่านนายกเศรษฐาได้เคยไปเยี่ยมชมในช่วงตอนช่วงเลือกตั้งหาเสียงที่ผ่านมานะครับแต่ปรากฏว่าในถ้อยแถลงนโยบายฉบับนี้ไม่ปรากฏคำว่า OTOP แม้แต่ครั้งเดียว ก็เลยต้องขออนุญาต ทวงถามท่านนายกนะครับว่ารัฐบาลท่านมีนโยบายอย่างไรกับผลิตภัณฑ์ OTOP สุดท้ายนี้นะครับ การอภิปรายครั้งนี้ของผมผมพยายามชี้ให้ท่านเห็นว่านโยบายการท่องเที่ยวที่ท่านเตรียมไว้เป็นนโยบายที่เน้นเอาใจคนนอกเน้นพาคนนอกเข้าบ้าน แต่ไม่เน้นแก้ปัญหาให้คนใน นโยบายของท่านเป็นนโยบายที่ มุ่งดึงเงินจากการท่องเที่ยวเข้าประเทศ แต่ท่านยังไม่รู้ว่าท่านจะกระจายรายได้เหล่านั้นให้ เกิดอย่างทั่วถึงกับประชาชนอย่างไร แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนเงินนั้นเป็นคุณภาพชีวิตดีๆของประชาชนอย่างไร นโยบายที่ท่านเตรียมไว้ท่านตั้งใจจะเติมเงินเข้ากระเป๋าคนไทยครับ แต่ทุกวันนี้ก็ยังมีทุนต่างชาติที่คอยดูดเงินออกจากกระเป๋าคนไทย แถมยังไม่พอครับดึงเงินเข้ามาได้ ท่านก็ยังไม่ชัดเจนครับว่าท่านจะเปลี่ยนเงินนั้นมาดูแลคนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวอย่างไร นโยบายของท่านครับเป็นนโยบายที่เน้นการลงทุนขนาดใหญ่ ตามสไตล์ของรัฐบาลที่คิดใหญ่ทำเป็น แต่สำหรับผมนะครับ นโยบายการท่องเที่ยวของท่าน มันก็แค่การคิดใหญ่เพื่อคนนอกแต่คิดไม่ออกเพื่อคนไทยขอบคุณครับ